สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูผัดพริกแกงหมูใส่มะละกอ ถึงจะเป็นเมนูบ้านๆแต่ว่ามีรสชาติที่อร่อยมากๆ รสชาติละมุนกลมกล่อม เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีเนื้อหมู พริกแกงเผ็ดนะคะ พริกจินดาแดง มะละกอ น้ำมัน ใบมะกรูดฉีก น้ำปลา ผงชูรส ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทราย แม่ลุงใช้เป็นวิธีสับมะละกอเอานะคะทุกคน จะใช้มะละกอเยอะแค่ไหนก็ได้นะคะแม่ลุงได้มะละกอมาลูกเล็กนิดเดียวก็กะว่าจะสับให้หมดนี่เลยค่ะ นำเนื้อหมูมาหั่นเป็นชิ้นตามชอบแม่ลุงใช้เป็นส่วนของสันนอกนะคะ อย่าหั่นชิ้นหนาจนเกินไปนะคะ เอาให้พอดีพอดี นำพริกจินดาแดงมาหั่นเฉียง ใช้กี่เม็ดก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าเราอยากให้เผ็ดมากน้อยแค่ไหน จากนี้ก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมัน แม่ลุงใช้พริกแกงเผ็ดแบบหยาบนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ผัดพริกแกงให้หอมดีซะก่อนนะคะ พริกแกงหอมดีแล้วก็ใส่เป็นเนื้อหมูลงไปได้ตามชอบ หมูสุกดีแล้วนะคะ ก็ปรุงรสชาติไว้เลยใส่น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ผงชูรส แล้วก็น้ำปลา ปรุงรสชาติในแบบที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ จากนี้ใส่น้ำลงไป ตามด้วยเส้นมะละกอที่สับไว้ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำน้อยไปก็เติมน้ำได้อีกนะคะ เพื่อเป็นตัวล่อให้มะละกอของเราสุกได้เร็ว ปิดฝาอบไว้ก่อนเพื่อให้มะละกอของเราสุกได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ลุงก็อบมาได้สักพักแล้วนะคะ เช็คเส้นมะละกอดูแล้วก็สุกดีแล้วค่ะ จากนี้ก็ชิมรสชาติดูว่าเราชอบรสไหน รสชาติพอดีเลยค่ะทุกคน พอได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วใส่เป็นพริกจินดาแดงหั่นเฉียงแล้วก็ใบมะกรูด คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งให้ใบมะกรูดของเราออกกลิ่นซะก่อน แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูผัดพริกแกงหมูมะละกอ เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆนะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อม ทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็เข้ากันดีค่ะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ